วันนี้จะมาทำลวก เนื้อลวกจิ้มกับน้ำจิ้มแจ่ว น้ำจิ้มแจ่วอะไรนะ น้ำจิ้มแจ่ว เพี้ย แจ่วเพี้ย ใส่ดีขมๆ เนื้อวัวลวกเนาะ นี่ก็มาเตรียม หอมแดงปอกหอมแดง ก็ล้างล้าง ทำความสะอาดเรียบร้อย เตรียมหั่น ผักไว้โรยหน้า แล้วก็หั่นหอมแดงกันเลย หั่นไปเรื่อยๆตามชอบนั่นแหละ ตามจำนวนที่เราจะใส่ในน้ำจิ้ม น้ำจิ้มเพี้ย ดีวัว หั่นมะนาวด้วยเราจะทำน้ำตก อันนี้เป็นเนื้อวัวนะคะ เนื้อวัวเราซื้อมา ล้างเรียบร้อยแล้วก็มาหั่นหั่น แล้วก็เตรียมต้มน้ำใส่ใบมะกรูด ใส่ตะไคร้ไว้ ใส่เกลือ ใส่ชูรส นิดนึง ไม่นิดหรอก ใส่หน่อยแสบหน่อย ใส่หลายแสบหลาย ใส่หน่อยมันบ่แสบก็ต้องใส่หลายๆ มันบ่ชูรส ก็หั่นไปเรื่อยๆเนาะ หั่นเนื้อวัวที่เราซื้อมา หั่นแล้วแต่ตามขนาดตามชอบเลย เรื่อยๆ หั่นไปเรื่อยๆ จนเสร็จนู่นแหละ พอมีแนวสิพากกับพากตะค่อมเก่า ตามชอบเด้อ ขนาดตามชอบผู้ใดมัก ตอนใหญ่ตอนน้อย อันนี้คือเพี้ยที่เฮาอั่นเอาไป เขาเรียกอะไร เอาไปต้มแล้ว เอาไป เขา เขาเอิ้นอิหยัง เอาไปใส่ ต้มให้มันเดือดแล้วเนาะ ไปฆ่าเชื้อแล้วเนาะ ต้มฆ่าเชื้อฆ่าหยังแล้ว แล้วเราก็เอามากรองใส่ตะแกรงกรองเอาพวกเศษ ดินเศษหยังมันออกอะ เพี้ย แล้วก็ใส่อั่นข้าวคั่วบักพริก ใส่ข้าวคั่วบักพริก ผงชูรส น้ำปลาลงไปเนาะ ก็ชิมรสตามชอบ บ่พอน้ำปลาก็ใส่น้ำตาปลาเพิ่ม ผงชูรสลงไป น้ำปลาลงไปอีก ใส่หอมแดง ใส่ต้นหอมผักชีเราหั่นไว้นั่นน่ะ เรียบร้อยแล้วเราก็คนคนคนชิมรสตามชอบเนาะ ออกขมๆเนาะ เป็นแจ่วเพี้ยมันก็สิมีแต่รสขม เราบ่ใส่บักนาว อันนี้ก็เป็นเนื้อที่เราลวกแล้ว เนื้อมันนั่น เนื้อวัว อันนี้ก็คือเนื้อหมูเนาะ สันนอก สันนอก สันนอกหมูย่าง ย่าง ย่างบ่มีเตาย่าง ย่างแบบนี้เลย เราบ่มีเตาอั่น บ่มีเตา เขาเอิ้นหยัง เตาหยัง เตาถ่านเหรอ บ่มีเตาถ่านเนาะ ก็ย่างใส่กระทะนี่ล่ะ ย่างแล้วแล้วเราพอจั่งใดส่ำหนึ่งเราก็มาหั่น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  หั่นใส่หม้อ หั่นใส่หม้อแล้วก็ไว้ท่าคั่วอีกจักหน่อยแล้วจั่งเอามาเฮ็ด แล้วจั่งมาเฮ็ดน้ำตกเนาะ ห่าลางคนเพิ่นก็หั่นสุกแล้วเพิ่นก็เฮ็ดสุกแล้วเพิ่นก็บ่ไป อั่น ก็บ่ไปอุ่น ไปคั่วอีก บ่ไปคั่วอีกเนาะ อันนี้แต่ว่าอันนี้สิคั่วอีก คั่ว คั่วใส่ไฟ ให้มันเดือดเดือดจักหน่อยจั่งปรุงลงมาปรุงรส ปรุงรสใส่ อั่น บักพริกหมู่นั้นล่ะ ข้าวคั่วบักพริก เสร็จแล้วเราก็สิใส่ อั่น บักพริก ข้าวคั่ว ต้นหอมผักชี บักนาว ชูรส น้ำปลานี่ล่ะ เฮ็ดคือจั่งเราเฮ็ดลาบนั่นล่ะ แต่ว่าอันนี้บ่ได้ฟักเนาะ เฮ็ดเป็นน้ำตกสันนอก สันนอกหมู เว้าไปนำอธิบายไปก็บ่จักดอก เฮ็ดไปเรื่อยเรื่อย อั่น พอได้ บ่ได้อัดเสียงเอาเพราะว่าข้างนอกเขาเจ้าเฮ็ดงานก่อสร้างอยู่ข้างบ้านเขาเจ้าตัดเหล็กตัดหยังเนาะ มันก็เสียงดัง มันก็เสียงดัง มันเปิดเพลงแหน่ ก็อาจบ่ อั่น ก็เลยอาจสิย้านมัน อันนี้ก็คือเราสิย่างไว้กิน สันนอกหมูก็สิย่างแบบนี้ล่ะ ย่างแบบง่ายง่ายเนาะ เราบ่มีเตาถ่าน ใส่พริกลงไป ใส่หลายโพด ลืมคาว ทีนี้ก็สิใส่ข้าวคั่วลงไป ใส่ข้าวคั่ว คั่วก็ไม่ค่อยแหลก แต่ใส่ลงไป คั่วบ่ค่อยแหลกพะนะ ตำบ่ค่อยแหลกข้าวคั่ว บรรยายก็บ่เป็น เอ้า ใส่ชูรสลงไป ใส่น้อยแซ่บบ่หลาย ใส่หลายก็จั่งสิแซ่บหลาย น้ำปลาลงไป สิบักใส่บักนาว ต่อไปก็สิใส่บักนาว ใส่มะนาวลงไปให้ส้มส้มเนาะ ทีนี้ก็จะคนๆแล้วก็ใส่มะนาวลงไป จะบีบมะนาวใส่เนาะ ค่อยหาหยังบุนี่ ค่อยคือภาพเป็นนิ่งๆบุ ภาพบ่เคลื่อนไหวเลย บีบบักนาวนั่นล่ะ บักนาวอยู่ไสบุนี่ นี่ก็สิบีบบักนาวเนาะใส่ผักใส่หยังเรียบร้อยแล้วเราก็สิบีบบักนาวเนาะ แม่นบ่ ไปถามคนเบิ่งอีก ก็ใส่ผักลงไป สะระแหน่ส่วนหอมผักชีเนาะหอมแดงเราหั่นไว้ ใส่ส่ำนี้ผัก ในตู้เย็นบ่หลายมีแต่ส่ำนี้เพราะเอามาไว้หลายบ่ได้ ใส่หลายบ่ได้ผักเอาไว้หลายบ่ได้มันสิเน่า นี่เราจั่งสิบีบบักนาว สิบีบบักนาวลงไป อ่าเห็นแล้วสิบีบบักนาวลงไป บักนาวสองหน่วย ส้มคัก อื้อยำ บีบลงไปให้เสร็จแล้วก็ค่อยคน คน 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 โคเละโคเละโคเละ ซิมรสบัดทีนี้ซิมรสตามชอบเลย พอดีแล้วก็ตักขึ้นใส่ถ้วยแล้วเนาะ